ซิม เค โฟร์ จัดงานฉลองครบ หนึ่ง ปีอย่างยิ่งใหญ่ ตั้งเป้าทำยอดขาย สามพัน ล้าน พร้อมกระจายซิมการ์ดให้คนไทยได้ใช้มากกว่าล้านซิมในปีนี้ โดยคุณเริงฤดี ลักษณะหุดประธานกรรมการบริษัท เค โฟร์ คอมมูนิเคชั่น จำกัด ผู้จัดจำหน่ายซิมโทรศัพท์ และให้บริการสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือซิม เค โฟร์ จัดงานฉลองครบ หนึ่ง ปี First Anniversary เค โฟร์ Communication Company Limited อย่างยิ่งใหญ่ วันนี้ที่ เอ็ม จี ไอ Hall at Bravo บี เค เค พระราม เก้า มีผู้ร่วมงานมากกว่า ห้าพัน คน พร้อมกิจกรรมร่วมสนุกมากมาย คอนเสิร์ตจากเหล่าศิลปินชื่อดังอาทิ เสกโลโซ เอจิรากร ยิ่งยงยอดบัวงาม และวง One Dream Band คุณเริงฤดี ลักษณะหุดประธานกรรมการบริษัท เค โฟร์ Communication จำกัดเผยว่า งานฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีของค่ายสัญญาณมือถือ เค โฟร์ ค่ายมือถือล่าสุดของไทย เพื่อขอบคุณตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศมากกว่า ห้าพัน คน และตอกย้ำความมั่นคง ความเชื่อมั่นให้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศที่จะก้าวไปด้วยกัน ตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมายอดขายทะลุหลักร้อยล้าน โดยปีนี้ตั้งเป้าทำยอดขายของบริษัทกว่า สามพัน ล้านบาท แบบก้าวกระโดด ซึ่งเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของตัวแทนจำหน่าย และเป้าหมายหลักคือการกระจายซิมค่ายมือถือ เค โฟร์ ให้คนไทยได้ใช้มากกว่าล้านซิมในปีนี้ ซิมการ์ดของบริษัทใช้งานได้เหมือนค่ายอื่นๆ ทั้งอินเทอร์เน็ต การโทร และ เอส เอ็ม เอส แพ็กเกจเสริมมีให้เลือกหลากหลาย โดยโครงข่ายจะใช้เสาสัญญาณทั้งหมดของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ ทำให้สัญญาณเข้มแข็งทั่วประเทศ เค โฟร์ จึงเป็นค่ายมือถือที่พร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของทุกคน
วันนี้เป็นงานฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีของค่ายสัญญาณมือถือ เค โฟร์ นะคะ ค่ายมือถือล่าสุดของประเทศไทยค่ะ งานเลี้ยงเพื่อขอบคุณตัวแทนจำหน่ายนะคะ ทั่วประเทศไทยที่เดินทางมาจากทุกภาคเลยนะคะ มากกว่า ห้าพัน ท่านในวันนี้นะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณแล้วก็ตอกย้ำนะคะ ความมั่นคงความเชื่อมั่นให้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยที่จะก้าวไปด้วยกันนะคะ ก้าวแรกสู่ล้านซิมแรกไปด้วยกันค่ะ ต้องเรียนอย่างนี้เลยว่าค่ายมือถือของเรานะคะ ใช้โครงข่าย ใช้เสาสัญญาณทั้งหมดของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือว่า เอ็น ที ดังนั้นค่ะ สัญญาณเข้มแข็งทั่วประเทศแน่นอนค่ะ วันนี้สัญญาณมือถือถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งของการดำรงชีวิตไปแล้วนะคะนั้นธุรกิจที่เรากำลังทำอะค่ะ เป็นปัจจัยที่จำเป็นกับการดำรงชีวิตนะคะ ขอให้วันนี้ เค โฟร์ เป็นหนึ่งซิมการ์ดที่อยู่ในมือถือของท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็อยากจะฝากนะครับ อยากจะฝากว่าอยากให้ เค โฟร์ นะครับ เป็นหนึ่งในเครือข่ายมือถือที่ ผู้คนใช้เยอะที่สุดอีกหนึ่งเครือข่ายเลยครับ ขอให้ยอดทะลุ สามพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น ล้านแบบที่มาดามบอกเลยครับ
ขอแสดงความยินดีกับ เค โฟร์ ด้วยนะครับ ที่แบบเป็นอีกซิมหนึ่งที่เป็นทางเลือกใหม่สำหรับทุกวัยอย่างที่มาดามบอกนะครับ แล้วก็คือเป้าหมายของมาดามก็คืออยากให้ทุกคนคนไทยทุกคนได้ลองใช้เปิดใจใช้กันดูครับ เพราะว่าผมว่าสัญญาณเนี่ยดีแน่นอนครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยครับ แล้วก็ซิมเนี่ยอาจจะอยู่ในใจทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้มาดาม ขอให้ซิมทะลุเป็นหมื่นหมื่นซิมเลยครับหมื่นหมื่นล้านเลยครับผม